ขอเรียนถามท่านแม่ทัพว่า ถ้ามีคนจะมารุกรานประเทศไทย ท่านแม่ทัพจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
แม่ทัพก็จะทำเหมือนที่ทำมาแล้ว แบบที่ทำกับเขมรนี่นะครับ แล้วก็ลุกลานจริงๆด้วย F16 ก็ใช้เหมือนกัน แม่ทัพก็จะบอกเขาว่า แม่ทัพก็จะบอกเขาว่า นี่เป็นแผ่นดินไทย เอาแผนที่ให้เขาดู เส้นเขตแดนประเทศไทยอยู่ตรงนี้ คุณล้ำเข้ามา 150 เมตรตรงนี้ ให้ถอนออกไป เขาจะว่าอย่างไร เขาก็บอกว่า มันเป็นแผ่นดินของเขา เราก็ให้เวลา ถ้าไม่ถอนออก ด้วยความเป็นทหาร ต้องหาวิธีจากเบาไปหาหนัก ในการที่จะให้ถอนออกไปให้ได้